เปิดโลกยางในวันนี้จะนำเสนออาชีพเสริมที่ช่วยเพิ่มรายได้ให้ชาวสวนยาง สำนักงานกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยางหรือสกย.นอกจากจะให้การสงเคราะห์ส่งเสริมการปลูกยางพาราแล้ว ยังให้การสนับสนุนส่งเสริมให้ชุมชนมีความเข้มแข็งด้วย กลุ่มพัฒนาสวนยางบ้านหนองบอนเป็นกลุ่มเกษตรกรชาวสวนยางที่รวมตัวกัน โดยสำนักงานกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยางอำเภอร่อนพิบูลร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลร่อนพิบูลส่งเสริมให้เกษตรกรชาวสวนยางจัดตั้งกลุ่มเพื่อเป็นศูนย์เรียนรู้และเพิ่มรายได้ให้เกษตรกร
ก็คิดว่าเราจะทำอย่างไรในการ จะ มารวมกลุ่มกันในหลายๆเรื่อง ก็เริ่มก่อตั้งขึ้นว่าจะคิดจะทำอะไรก็มีตั้งแต่ออมทรัพย์คิดจะทำปุ๋ยหมัก ในแนวทางในการพัฒนา เพื่อความเป็นอยู่ของเกษตรกรใน กลุ่มชาวสวนยางเนี่ยครับให้มันดีขึ้นโดยหาอาชีพเสริมบ้างออมทรัพย์บ้างร่วมกันทำนะครับก็เป็นแนวคิดไอ้ชิ้นหนึ่งในการทำไม้กวาดดอกหญ้าในช่วงว่างจากอาชีพกรีดยาง
สำหรับกลุ่มทำไม้กวาดดอกหญ้าเป็นกลุ่มที่ผลิตไม้กวาดคุณภาพดีในราคาถูก วัตถุประสงค์เพื่อจำหน่ายในพื้นที่ชุมชน ซึ่งปัจจุบันเป็นที่ต้องการของตลาดอย่างมาก กลุ่มพัฒนาสวนยางบ้านหนองบอนเป็นกลุ่มที่มีความเข้มแข็ง จนทำให้องค์การบริหารส่วนตำบลต้องให้การสนับสนุนโดยการสร้างศูนย์เรียนรู้วิจัย
ผมก็รวบรวมกับชาวบ้านว่าเอาไหมเราทำไหมกลุ่มปุ๋ยหมักชีวภาพหรือว่าเป็นกลุ่มอะไรก็ได้แต่ว่าชาวบ้านก็ต้องทำ เพราะว่าทางบริหารเขาจะให้ปีละ20,000แต่ว่า ผมก็พูดกับชาวบ้านว่าทุกคนต้องทำนะ แล้วก็จะให้ ปีแรกก็จะให้มาก่อน 20,000
อยู่กับสกยเนี่ยมันเราสบายใจเขาอยู่แบบพี่แบบน้อง ไม่มีนายไม่มีลูกน้อง อย่างหัวหน้าแกมาที่นี่แกไม่เคยถือตัวว่าแกเป็นหัวหน้า แกจะอยู่กับพวกเราแบบพี่แบบน้อง มีอะไรก็คุยกันพูดกันแบบเนี้ย อย่างบ้านเราหลังที่สองก็คือสกยที่นั่นไม่ใช่ที่ทำงาน ผมถึงบอกว่าสองหน่วยงานนี้ อย่างสกยผมถึงบอกว่าเขาเป็นพ่อแต่อบตก็เป็นแม่ที่จะคอยดูแลเราอันนี้เป็นเรื่องจริง ถ้าไม่มีสองหน่วยงานนี้เราก็ไม่ได้เกิด และก็ไม่ได้อยู่แบบนี้หรอก
วันนี้เวลาของเปิดโลกยางหมดลงแล้ว สวัสดีค่ะ